MamMerlinto MamMerlinto ตอนนี้มีสมาชิกแล้วนะครับ เป็นร้านไก่ทอดเริ่มต้นเพียง 20 บาท อย่าลืมมาอุดหนุนเพราะคุณจะได้สิทธิพิเศษที่จะได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บังเกอร์สุดลึกลับ ที่เราจะต้องแต่งห้องให้รอด ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด เราต้องแต่งห้องเพื่อความอยู่รอด หรืออาจจะตายก่อนแต่งห้องเสร็จ วันนี้เรามาเล่นเกม Furnace The Bunker ใน Roblox เราจะเอาชีวิตรอดในบังเกอร์แคบๆ และอยู่ด้วยอาหารและน้ำที่มีจำกัดได้หรือไม่เฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนจะช่วยชีวิตเราไว้ หรือมันจะมีอะไรมากกว่านั้นที่ซ่อนอยู่ในเงามืด และวันนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญ คนเดียวคนเดิมเช่นเคย นั่นก็คือน้องบีเอ็มถ้าคุณเคยดูคลิปเก่าๆคุณก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องบีเอ็มที่จะพาเราเล่น Roblox เชิญรับชมกันได้เลยครับ
จะมืดแล้ว
ของใครก็ไม่รู้เนี่ย เรามีเตียงสองเตียงแล้วนะพีเอ็มจะเอาเตียงคู่มาอีกเหรอ
เอาไว้ก่อนเอาไม้ปิดประตู
เอาดีไง มันต้องปิดไม้อีกชั้นหนึ่งเหรอ มันเข้ามาได้ด้วยเหรอพีเอ็ม แล้วอย่างนี้เราทำอะไรรอได้อะนอนอย่างเดียวเหรอ นอนให้ถึงเช้าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ่า
เฮ้ย มีคนกดกิ่งอะ
พี่ อย่าเปิดอย่าเปิด
ห้ามเปิดเลยใช่ไหม เราจะไม่ต้องมีเตียงสำรองด้วยเหรอ
ใครนอนข้างบน
โอ้
ผีมาใครวิ่งก่อน
วิ่งไปไหนวะห้องมีแค่นี้ให้วิ่งไปไหน เฮ้ย
ใครมากดกิ่งขอไปดูหน่อยนะ
ใครอะ พี่เปิดประตูได้ไหมเพราะว่าพี่ไม่ใช่เจ้าของบังเกอร์ ใครครับ
ว้าย
ใจ ตัวเอง
เอ้า มันหายไปแล้วอะมาเข้ามาแล้วหรือเปล่า
มันแค่มาจับสเกย์เฉยไอ้กลัวแล้วก็จากไป
แล้วพี่ไม่กลัวใช่ไหม
โดนหลายครั้งแล้ว
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
นี่ปิดประตูอย่างแน่นหนา
เดี๋ยวก่อน จะทำอะไร จะล็อกอะไรนักหนา ฮะ กินคุณแจอีนี่บ้ามัน
เยี่ยมอย่างนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาได้แหละ
ดูก่อนนะ
แล้วก็ไม่มีใครออกไปได้ด้วยตอนนี้
ตอนเช้าคือแบบเราวิ่งเลยนะวิ่งเลยวิ่งไปแย่งของกัน
ต้องรีบแย่งของนะ เดี๋ยวไม่ทันคนอื่นใช่ไหม
อย่างนี้เรามา standby รอเลยดีกว่า
เดี๋ยว ไม่นอนแล้วเหรอ มาเปิดประตูด้วย ไม่มีความเกรงกลัว เฮ้ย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  เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังพี่เอ็มอะ อยู่ข้างบนบ้านเนี่ย
พี่มาร์คมองไปข้างบนดิ
ใช่ มันอยู่ข้างบนเนี่ย บนหัวเลย
ไม่น่าเลยเราไม่น่าเลย
ตัวมันน่าจะใหญ่อยู่แล้วนะ หันมามองทำไม อุ้ย โอ้ jump scare อย่างนี้นี่เอง
เปิดแล้วปิดเลย
ท้าทายเหรอท้าทายระบบเหรอพี่โดน jump scare เต็มๆเลย เฮ้ยไก่ขันแล้วไก่ขันแล้ว
ไก่ไก่ไก่ไป
เฮ้ย ดูดิตัวข้างนอก <laughs> มันมีตัวอยู่บนหลังคาจริงๆด้วยเมื่อกี้นี้ตัวเบลเลอร์เลย
ไปเอา airdrop เร็วเฮ้ยอย่าเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะเผื่อแผ่คนอื่นด้วย
เอาซีเรียล
นี่ไง boxing โคล่า
ทำไมอ่ะ
โอ้ยโดนเพื่อนแย่งเลยตอนเช้าคือแบบเราวิ่งเลยนะผมวิ่งเลยวิ่งไปแย่งของมัน ไปเอาของมา เอาของที่มีค่า
อันนี้อะไรอ่ะ คือนี่ไง
พี่มา เอาคอมมา
ไฟ เอาคอมดีกว่า
ขโมยคอมมา
ได้
ขโมยคอม
เอาเลย
ไม่มีเจ้าของขโมยเลยเขาไม่ได้ระบุชื่อใช่ไหม
ไม่ได้ระบุชื่อก็เสร็จเราเลยมีคอมเล่นละคืนนี้แต่มีเครื่องเดียวนะต้องแย่งกัน
ทำไมเขาไม่มีอาวุธให้เราเช่นปืนเอเค
ใช่ปืนลูกซองก็ได้
เนี่ยวางเลย
พี่ต้องเปิดประตูทิ้งไว้พี่เปิดไปได้พี่ไม่ใช่เจ้าของบังเกอร์
ถ้าผีมาใครปิด
ตอนเช้าไม่มีผีหรอกที่จะได้ออกไปเอาของเพิ่มน่าจะได้อีกรอบนึงนะ
ปิดประตูด้วยเดี๋ยวเพื่อนมาขโมยของ
หมอมีเข้ามาขโมยของได้ด้วยเหรอเราต้องเอาอะไรมาอีกนะที่จำเป็น
เอาของตกแต่ง
ของตกแต่งพี่เอาอะไรไปดีนะเนี่ยพี่เอาไฟไปดีกว่า จะได้แบบสว่างสว่างไง
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไปไปไป
ออกมาข้างนอกแล้วจะมืดแล้ว
พี่กำลังเดินกลับแล้วทันแน่นอน
มันจะ ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
โอ้โซฟามาสบายเลย นั่งเล่นคอม
เหลือไม่ถึงอีก20 วิแล้ว
อืม นี่มีไฟวะ ปิดประตูแล้วใช่ไหม โอ้ มีอะไรดูแล้วล่ะคืนนี้โอ้ยห้องเริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยห้องสวยใช้ได้เลย
ประตูมันจะเปิดแล้ว
ประตูเปิดเองได้ด้วยเหรอนี่คืนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้มีเสียงหัวเราะมา
รอเลย
มันเดินอยู่เต็มไปหมดเลยอะ บนหัวเราอะ อุ้ย
ไปเปิดประตู
ประตูเปิดไหม
นี่เปิดไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่บ้านเราพูดแค่นี้
อ๋อมันเปิดได้แต่มันเปิดได้ใช่ไหม
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
นอน นอนกินน้ำเฉยเลยชิล เฮ้ย บ้านใครไม่ใช่บ้านเราใช่ไหม
นอนก่อนเลยดีกว่าทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นอนนอนจะหลับไปเนี่ยคืนนี้จะหลับลงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องหลับวันนี้เสียงวิตกกังวล
เสียงวิตกกังวลก็คืนต่อไปต้องเอาพาเลทมาเพิ่มอีกชั้นหนึ่งแน่เลยกันสองชั้นไปเลยถ้ามันเปิดประตูมันจะได้เข้ามายากๆหน่อย
พี่มาร์คผมมีเพื่อนคนหนึ่งมาให้พี่มาร์คดู
ใครอะ เฮ้ย ชื่ออะไรครับอันนี้เขาชื่ออะไรรู้ไหม
เซอร์ไอแซคนิวตัน เฮ้ย ผมไม่ได้ยินเสียงไม่ดีเลย โอเคไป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 
เก็บเสบียงเก็บเสบียง
มีคนตายเปล่า
เราจะรู้ได้ไงว่ามีคนตายคนจะน้อยลงอย่างเงี้ยเหรอ
ดูประตูบ้านใครเปิดไว้
เออเครื่องบินมาแล้วไปตรงนี้พอดีเลย
ตุงตุงตุงตามหูลัง
โอเคเตรียมตัวเปิดได้เลย เตรียมตัวเปิดนะครับ
เราเก็บของไม่ช่วยเปิดเราเก็บของเราเก็บของ ถ้ามีปืนผมจะเอา
โอ้ยน้ำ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 แล้วเราสามารถอันนี้ได้ไหมมาพักในห้างได้ไหมไม่ต้องลงไปบังเกอร์
ได้แต่ผีมันจะเข้ามาทำร้ายเราได้ไหม
โอ้ทีวี เอาทีวีไปดีกว่า พี่จะเอาทีวีกลับบ้านละ
มันเป็นอาวุธทรงพลัง ทุกคนต้องอยากเกรงเอามาจากห้องครัว
ทุกคนต้องยำเกรงอ่ะ
มันสามารถกดได้ มันมีน้ำด้วยและมันอันตราย ถ้าโดนทุบหัวทีเดียวน็อกเลย ทางหลังมาดู
อะไรอ่ะ โอ้ โหชักโครกมาด้วยสุดยอด มีห้องน้ำใช้ละ ไป Skibidi Toilet เหรอ ปิดทีวีก่อน
ทีวีเอาไว้ตรงนี้สิ เอาไปบนไม้เลย
เฮ้ย แมวเนียว เปิดดูได้ด้วยอ่ะเท่มาก ไว้ไหนโอ้โหแล้วจะนอนดูยังไงอ่ะแล้วต้องนอนตะแคงดูเหรอ พี่ไปเอาของเพิ่มดีกว่าเพียมก่อนโอ้จะไม่ทันปะเนี่ยเหมือนจะไม่ทันนะ
อย่าเลยพี่มาร์คพี่มาร์คอยากมีชีวิตรอดหรืออยากได้ของ
อยากทั้งสองอย่างเลย
เราดูอะไรเนี่ย
มีอย่างเดียวให้ดูคืออันนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
อันนี้แหละผีไม่กล้าเข้าแน่นอน
อะไรเปิดให้ผีดูเหรอ
นี่ ยันมหาเมียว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 
มันจะ
ยันมา
ไม่เข้ามาจริงใช่ไหมแบบนี้
เพราะมันกลัวเมีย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 ว ขอหน่วยกล้าตายหนึ่งคนออกไป
โอ้สุดยอดเลยทีนี้แหละ
นี่ เหมียวช่วยป้องกัน
เราก็จะคงกระพัน ก็ขึ้นมาหน่อยนิดนึงแต่ประมาณนี้แหละ สวยเลย
นี่คือศรัทธา เว้ย
ศรัทธานี้วันที่66 monster กระโดดจะออกไปบังเกอร์ ความสะดวกสบายตอนนี้45ทำไม45ล่ะตอนแรก50ไม่ใช่เหรอ
กรุณาลุกขึ้นเพราะเราจะนั่งดูเหมียวเมียวเหมียวตลอดทั้งปี
โอ้สุดยอด เป็นคนกดอีกแล้ว ไม่สนใจเพราะว่า เราจะนั่งดู
นั่งดูแต่เมียวเมียวเหมียวเมียว ขอปรับแต่งอะไรแป๊บ นี่ไม่ต้องลุกไปไหนเลย
อ่า
อยากเข้าห้องน้ำก็เดินเข้าแค่นิดเดียว
พี่
อยากเล่นบอลก็เข้าแค่นิดเดียว
<laughs> โห
อยากนอนก็แค่ลุกไปนิดเดียว
โหเน้นความสะดวกสบายเนี่ย
อ้าวเขาปิดทีวี
เอาใครปิดอ่ะพี่ไม่ได้ปิดนะ
อย่าบอกนะว่า ทีวีดีบีดีโดยโดยโดยเลย นี่พี่พักผมรู้แล้ว
ว่า
ทำยังไงให้คนชอบ ทำยังไงให้คนชอบใจใจนอนเข้าห้องน้ำ วางไว้ข้างหน้าเลย คุณจะติดลูปอยู่ข้างในตลอดกาล
โอ้โหตัวคอมในอนาคตแบบว่า
ตู้เย็นตู้เย็น
เด็กติดเกมที่แท้ทรู เข้าห้องน้ำไม่ต้องเยี่ยวแล้วแบบว่าเยี่ยวตรงนี้เลยแล้วก็เล่นเกมต่อใช่ไหม
ไว้สำหรับคนแบบมันไม่ไหวแล้วมันปวดกำลังแข่งวาโลแรนต์อยู่แล้วมันปวดอะ
ติดวาโลใช่ไหมก็เลยแบบว่าไม่ไปไหนเลย
หันหลังมาดูผมสิผมเริ่มกลายพันธุ์กันทุกวันผมมีตัวหนึ่งแดงแล้วก็มี ฟิลเดอะซันอยู่บนหัว
อ๋อ Feel the sun Feel the sun
นี่ตา เปิดเห็นชาติทีวีที่ทุกคนอยากมี
นอนดูเหรอเจ้าทีวีติดบนอันเนี้ยเหรอ แล้วดูยังไง
นี่ไงเงยหน้าอยู่
เนี่ยนะ
ไฮเทคเลยไฮเทค
ปวดคอนะอย่างเงี้ย
ฟังเสียงอย่างเดียว
ดูงี้ปวดคอนะ
ฟังเสียงก่อนนอนฟังเสียงก่อนนอน
อ๋อเน้นฟังเสียงอย่างเดียว ไม่ซื้อวิทยุมาเหรออย่างไงนะ ใส่หูฟังดีกว่า
ไม่เห็นไม่มีใครยืนอยู่หน้าประตูเลย
ตอนแรกเหมือนจะมีนะตอนนี้ไม่มีละ ออกไปดูดิ มีอะไรไหม ไม่เห็นมีอะไรเลยดูดิพี่ยืนอยู่ ท่ามกลางความมืดไม่มีอะไรออกมาหาเลยสักตัว เยี่ยมดูดิไม่เห็นมีอะไรเลย เงียบกริบ
พี่มาร์คเร็วๆผมจะปิดแล้วนะผมจะปิดประตูแล้ว
นะปิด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  แล้วไม่ปิดประตูหน้าบ้านของคุณด้วยปิดแค่ไม้นี้ดีแล้วเหรอ
ผมอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรเข้ามาไหม
อ่าโอเค อยากจากบังเกอร์อะอะไรอะ monster กระโดด เอ้าเปิดประตูไว้แล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันยังกดกิ่งอยู่อะ
ไม่รู้ว่า genius เปิดประตูให้แล้วแต่ยังกดกิ่ง genius
เนี่ยมันยังยืนหน้าประตูเลยเขาเรียกว่ามันนิสัยดีไงถ้าไม่ถูกเชิญเข้ามามันก็จะไม่ยอมเข้า
ผมเอ้ยอย่าเพิ่งออกไปเพิ่งออกไป
เช้าแล้ว
เฮลิคอปเตอร์ก่อนโอเคไป
เอ๊
ขับฉันเลย airdrop ห้ามทำในเกม PUBG เด็ดขาด ช่วยด้วยช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้น โดนทับเหรอ
ติดอยู่ใน airdrop ช่วยด้วย มาเลยนะพี่มาเห็นผมบ้างคนอยู่ข้างใน
พี่เห็นอยู่เห็นตอนบีมโดนทับด้วย ตูมเก็บ เอาอันนี้มีใครอยู่ในนี้ปะเนี่ยทำไม เอามากันทาง
เข้าทางนี้สิพี่มา
เหมือนมีคนอาศัยอยู่ในนี้เลยนะเพื่อความท้าทายอยู่ในนี้สักวันหนึ่งก็ น่าสนใจนะ
ดูกันเถอะ
อู้อันนี้โต๊ะคอมแบบเต็มรูปแบบเลยนะเกม
ยกทีวีไปคนละเครื่อง
เอาอีกแล้วเหรอเอากี่เครื่องเนี่ย
ยกคนละหนึ่งเครื่องเลยรีบกลับบ้านเอาไปติดทั่วบ้านเลยเขาจะปกป้องเรา
<laughs> ทีวีจะปกป้องเราใช่ไหม
หลวงพ่อเหมียวเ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 มียวปกป้องเรา
เป็นหลวงพ่อเลยเหรอตอนนี้ เมียวเมียวเมียวเนี่ย
ใช่ เพราะจากวันแรกที่เราทดลองแล้วเราแค่ติดไว้หัวเตียงเราแค่นอนแล้วเปิดประตูบ้านมันเข้ามาแต่มันไม่ยอมเข้ามา
อืม
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ขอเชิญหมอปลามาท้าทายหลวงพ่อ
หมอปลาเหรอ ทำไมต้องเป็นหมอปลา
เชิญหมอปลามาเลยใครว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องมาอยู่ที่นี่เลย
โอ้ลบหลู่ไม่ได้ด้วย ห้ามลบหลู่เลยนะหมอปลาเนี่ย
ห้ามลบหลู่หลวงพ่อเมียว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 
โอ้โหสามเครื่องเลย
โอเค
สุดยอด
ดูได้สาระไหมคนสร้างเกมทำไมเอาแต่เพลงนี้มาเนี่ยกำลังคิดถึงแมวตัวเองก็เลยใส่เข้ามา
ตอนทำคิดถึงแมวตัวเองก็เลยใส่เพลงนี้เข้ามาเลย
แมวกำลังกินขนมปังก็เลยจับแมวใส่ขนมปังแล้วก็ได้ไอเดียก็เลยเอามาใส่ มันจะมาหาพี่มาร์คใน10 9 8
อืม
6 5 4 3 2 1ไม่มีอะไรมาหรอกนะ
ใช้ชีวิตในห้องแคบที่มีเฟอร์นิเจอร์เยอะเกินจะเป็นโอ้ยทำไมผอมลงอ่ะ
พี่ว่า
ผอมลงเหรอ ตัวแบบ
ตัวสูง
ตัวสูงขึ้นเหรอ
ติดป้าย อย่าดูผมนะ
แต่
ผมสวยไว้ดูผมสิ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันอิตาลี
ไหนเฮ้ย ทำไมกลายเป็น Skibidi Toilet อ่ะ มีคนหัวร้อนด้วยเนี่ยข้างนอก
มาเล่นเกมผีหรือมาเล่นเกมตลกว่าอย่าละ
คาปิบาร่าโอ้โหคาปิบาร่ากล้าม เฮ้ยนี่ไงอาวุธใช้ได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยถ้าใช้ได้จริงนี่ เฮ้ย เป็นตัวอะไรอ่ะเดี๋ยว ทำไมกลายเป็นเช็คอ่ะ ทำไมมันหน้าอย่างเงี้ย
เทคนิคถึงคนน้ำ
เอ้า แล้วตัวพี่กลายเป็นคาปิบาร่าแล้ว ตัวเล็กนิดเดียวเองอะหัวเบ้อเร่อเลย มันเป็นเกมแต่งตัวมั้ยเนี่ยทำไมแต่งตัวสนุกว่ะ
สงสัยว่าจะแต่งตัวไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้ มี <laughs> อ๋อมีหมวด Skibidi เลยเหรอ โอ้ กินกาแฟ มีชอบหน้านี้เหรอ
ตลกไหม
เออ
เอาไหม
เท่
ผีจะตลกหรือผีจะกลัว
ออกไปหาผีดิป่ะ ดูซิว่าผีจะกลัวไหม โอ้เช้าแล้วโอ้โห เช้าแล้วพี่มาต้องไปแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะบีเอ็มเดี๋ยวพี่ไป stream แล้ว
มือ
บุยบุย bye bye จ้า